ในนั้นมันเกิดอยู่กันกับอัน เบิ่งมันเกิดกับอยู่ปูน โอ้ยเบิ่งในเกิดอยู่กับอยู่ปูน นี่ต้นมันเกิดอยู่ปูนนะคะเนาะ ปูนนั่น เกิดอยู่กับคืองามให้เกิดอยู่ข้างทางคืองามคักงามแหน่กะเพรามา เบิ่งในต้นมันไหมแข็งแรงแข็งแรงต้นบักใหญ่เป็นปลูกแท้ๆบ่ได้จังซี่จักหน่อย ปาดกะเพราคืองามเลย สิได้มาเก็บกะเพราไปกินกัน ปาดกะเพรางานให้ถือฝนให้งามคักกะเพรา สิได้เก็บยอดไปนั่น งามคักงามแหน่ กะเพราเกิดตามธรรมชาติแล้วงามให้งามคัก นี่อีกต้นหนึ่งว้ายกะเพราคืองามคักเลยเนาะ งามคัก มักพริกก็งามคัก มักพริกก็งาม มึงดูของเกิดธรรมชาติงามคักงามเนี่ยให้ ทั้งมักพริกทั้งกะเพรา เกิดอยู่ริมฟุตบาท เบิ่งโคนมัน งามคัก อยู่กันเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บจะได้ความไข้จะมี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสสวัสดีค่ะ